การตัดสินใจที่จะเลิกเหล้าแบบทันทีทันใดนั้น มันก็สุดยอดมากๆอยู่แล้ว แต่ชอบสุดๆกับความพยายามที่จะมุ่งมั่นทะเยอทะยานหลังจากนั้น มันทำให้คนญี่ปุ่นฮึกเหิมขึ้นมากันเลยทีเดียว ลูกสาว เอ๊ะ จริงเหรอ ประมาณว่าจะได้กองจริงๆเหรอ พอเปิดกล่องเท่านั้นแหละ ลองอาก ทำไมเป็นงี้ล่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อยากให้โฆษณาที่ญี่ปุ่นเรียนรู้จังหวะตบมุกดีๆแบบนี้บ้างจัง ก็นั่นนะสิ การตบมุกของคนไทยนั้นสุดยอดจนคนญี่ปุ่นต้องคารวะ
ตัวยาจะทำให้เชื้อแบคทีเรียอ่อนแรงลง
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ
คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินอ่ะ ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง
กวางตุ้ง ลูกเข้าใจหนูไหมอ่ะ
เรามาพักเบรกสมองกับคลิปนี้กัน ต้องยอมรับจริงๆในความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ผู้ครีเอทีฟโฆษณาเหล่านี้ โดยมันเป็นตำนานในประเทศไทยไม่พอ บอกเลยว่ามันไวรัลไปทั่วโลก และผู้คนต่างชาติที่ได้มาเห็นต่างต้องยอมรับและคารวะกับโฆษณาไทยเหล่านี้
ทำงาน เก็บเงิน ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ ผ่องใส เมียรัก อบอุ่น ไม่ป่วย รวยปัญญา พัฒนา ฉลาด ชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
มีโฆษณาไทยอยู่หลายชิ้นที่ไปไวรัลที่ญี่ปุ่น โดยเฉพาะโฆษณาตลก เล่นใหญ่ หักมุก ดราม่า ตลกร้าย ซึ่งเป็นสไตล์ที่คนญี่ปุ่นชอบมากๆ อย่างเช่นโฆษณาจนเครียดกินเหล้า เป็นโฆษณารณรงค์เลิกเหล้าของสสส.ซึ่งแค่ในคลิปนี้คลิปเดียวที่ชาวญี่ปุ่นเอาไปแชร์กันมีคนดูมากกว่า 4.4 ล้านคน คนกดไลค์เกือบแสน แห่แสดงความคิดเห็นเป็นพันๆคน
ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ ผ่องใส เมียรัก อบอุ่น ไม่ป่วย
ถึงขั้นมีการตัดต่อเอาไปล้ออิตาลีว่าจนเครียดต้องเลิกกินพิซซ่าได้แล้ว
ทำงาน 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 เก็บเงิน ทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้
และอีกหนึ่งโฆษณาของสสส.กับโฆษณากวางตุ้งที่มีคนไทยดูมากกว่า 24 ล้านครั้ง
คุณท่านทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
แต่ชาวญี่ปุ่นก็แห่ดูมากกว่า 14 ล้านครั้ง
มีบล็อกช้อยส์ไหมคะ
อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอกหน้าด้าน
โดยเป็นเรื่องราวของสาวใช้ที่ต้องดูแลเจ้านายที่ป่วยอยู่ และความต้องการของเจ้านายคืออย่างเดียวนั่นก็คือ อยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย แต่เนื่องจากไม่ใช่ฤดูกาลของผักกวางตุ้ง สาวใช้จึงพยายามหาผักชนิดนี้ สุดท้ายแล้วผักนอกฤดูมันต้องใช้สารเคมีเร่งโต เมื่อเจ้านายทานเข้าไปมันก็เลย
ผักนอกฤดูแม้จะดูสวย แต่เสี่ยงมีสารเคมีที่อันตราย
โฆษณายาอมแก้ไอตราตะขาบ5ตัว ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่โดดเด่นและสร้างสรรค์ โดยมีการนำเสนอในรูปแบบกองกำลังจีนภายใน ซึ่งก็มีชาวญี่ปุ่นแห่ดูมากกว่าล้านวิว
อม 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 อม
เด็กมันเชื่อเพื่อน
ตอนแรกมันจะขมขม แต่อมไป มันจะหวาน
เฮ้ย
ตัวยาจะทำให้เชื้อแบคทีเรียอ่อนแรงลง
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มี
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ยาอมแก้ไอตราตะขาบ5ตัว จะเป็นสิ่งแรกที่หนูนึกถึงเวลาเจ็บคอ
ทั้งที่ขม
แต่อมไปมันจะหวาน
อมแล้วลิ้นดำนะ
ดำได้ ก็จางได้
โฆษณาเปเปอร์มินต์ฟิลผู้หญิง สิ่งที่ลี้ลับของจักรวาล โดนเส้นคนญี่ปุ่นสุดๆ
ตัวเอง วันนี้วันอะไร
อ๋อ วันพระจ้ะ Happy Anniversary นะจ๊ะที่รัก
รักตัวเองนะ แล้วตัวเองรู้ป่าว่าเขามีอะไรเปลี่ยนไปปะ อะไรเปลี่ยนไป
เชีย โฟโต้หัน ต้มหู
ลองทายใหม่ดูสิตัว
หนวดหนวด
หนวดกดแล้ว
ปล่อยผม
ใกล้เคียง
ปอกคอ
ปอกคอฉันใส่มาเหรอ ตลกมากไหม
และโฆษณาโรบินสันชิ้นนี้ชาวญี่ปุ่นแห่ดูมากกว่า 3 ล้านครั้ง โดยเรื่องราวมันเริ่มต้นที่ลูกสาวมีความฝันอยากได้กลองชุดเพื่อฝึกซ้อมดนตรี และแม่ของเธอก็ใช้ส่วนลด 90% ไปซื้อของที่โรบินสัน ส่วนของที่ซื้อนั้น
ตอนตีเห็นฝุ่นกระจายทั้งห้องเลย สูดเข้าไปทุกวัน
โฆษณาแบบที่คนญี่ปุ่นเดาทางไม่ถูก แบบนี้พวกเขาก็ชอบสุดๆ ด้วยความที่โฆษณาตลกของไทยนั้น มันแอบแฝงไปด้วยวัฒนธรรม จิตวิทยา รูปแบบการนำเสนอที่แตกต่างจากโฆษณาทั่วโลกและประเทศอื่นๆ มันจี้ใจจี้จุดคนญี่ปุ่นจนแห่เข้าดูแห่แชร์เป็นล้านๆคน งั้นเราลองไปดูความคิดเห็นกันว่าชาวญี่ปุ่นจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับโฆษณาไทยตลกเหล่านี้ ไปเริ่มจากโฆษณานี้ ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า ทั้งที่กำลังหงุดหงิดอยู่แท้ๆ แต่กลับกลายเป็นสงบนิ่ง ราวกับไร้อารมณ์ แล้วตัดสินใจที่จะเลิกเหล้าอย่างแน่วแน่ นี่มันใจแข็งเกินไปแล้ว ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า ในกระบวนการนั้นหมายถึงการเลิกเหล้า มีการช่วยเหลือผู้คนรอบข้างด้วย นั่นมันช่างน่าประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า โฆษณาชิ้นนี้ดูกี่ครั้งก็ซึ้งใจทุกที เหมาะมากที่จะเป็นเพื่อนคู่ใจตอนที่ดื่มเหล้าทุกวัน ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาบอกว่า ชอบมากไม่ว่าประโยคจะยาวแค่ไหน แต่จบด้วยสองพยางค์ จน เครียด กินเหล้า
อืม รู้ กินเหล้า อืม
เลิกเหล้า
อืม
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่า เป็นโฆษณาที่ดูจบแล้วน้ำตาไหลออกมาเล็กน้อย และมันคือโฆษณาโปรดของฉันเลย แหม่ น่าจะคาดไม่ถึง ไม่คิดว่าคนนั่งกินเหล้าอยู่ดีๆ บ่นว่าจน บ่นว่าเครียด แต่ตอนจบคือพัฒนาประเทศชาติ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่า โฆษณาเชิงบวกที่ไม่ต้องมีใครทุกข์ใจเลย บางทีที่ญี่ปุ่นก็อาจจะต้องการโฆษณาแบบนี้เหมือนกัน ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่า การตัดสินใจที่จะเลิกเหล้าแบบทันทีทันใดนั้น มันก็สุดยอดมากๆอยู่แล้ว แต่ชอบสุดๆกับความพยายามที่จะมุ่งมั่นทะเยอทะยานหลังจากนั้น มันทำให้คนญี่ปุ่นฮึกเหิมขึ้นมากันเลยทีเดียว ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่าในญี่ปุ่นก็ควรเอาโฆษณานี้ไปให้พวกที่รับสวัสดิการสังคมโดยไม่ถูกต้องให้เขาได้ดูแล้วบอกให้เขาเลิกเล่นปาจิโกะก็ไม่เป็นไรนะ ซึ่งปาจิโกะก็คือการพนันที่ญี่ปุ่นที่มีการออกแบบคล้ายๆกับเกมน่าจะมีคนที่ไม่ได้ทำงานแล้วรับสวัสดิการจากรัฐแล้วนำสวัสดิการนั้นเอาไปเล่นปาจิโกะคนนี้ก็เลยออกมาบ่นประมาณนั้น อยากจะช่วยที่ญี่ปุ่นจริงๆมีคนตั้งใจทำงานไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แต่ก็ยังจนอยู่แบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่ามันช่างเข้าใจง่ายและยอดเยี่ยมจริงๆแถมยังมีความเป็นไทยที่ชัดเจนเต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆชอบโฆษณาที่แสดงให้เห็นภาพตรงไปตรงมาแบบไทยๆแบบนี้จริงๆ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่าอยากให้โฆษณาที่ญี่ปุ่นเรียนรู้จังหวะตบมุกดีๆแบบนี้บ้างจัง ก็นั่นนะสิการตบมุกของคนไทยนั้นสุดยอดจนคนญี่ปุ่นต้องคารวะ ความคิดเห็นต่อมาจากโฆษณานี้
บางครั้ง สิ่งที่ลูกต้องการจริงๆ ก็ถูกซ่อนไว้ มันอยู่ที่ว่า เราจะมองเห็นสิ่งนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าซื้อเครื่องดูดฝุ่นให้แล้วต้องมาช่วยทำความสะอาดเพื่อหาเงินค่าขนมนะ โฆษณานี้มีเอกลักษณ์และตลกดีจริงๆ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกกันว่าก็เพราะว่าเห็นฝุ่นสะสมเยอะมากจนรู้สึกเจ็บใจแทนนี่เองเรื่องที่ว่าเล่นกองยังไงไม่ต้องสนใจเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกกันว่าลูกสาวเอ๊ะจริงเหรอ ประมาณว่าจะได้กองจริงๆเหรอ พอเปิดกล่องเท่านั้นแหละลองอากทำไมเป็นงี้ล่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ความคิดเห็นต่อมาจากโฆษณายาดมเปปเปอร์เมนต์ฟิลผู้หญิงสิ่งลี้ลับของจักรวาลซึ่งมันโดนเส้นคนญี่ปุ่นสุดๆ
ตัวเอง สังเกตดีๆสิ
ลิปสติก
เขาใบ้ให้นิดหนึ่ง
คิ้วเฮ้ยร้อนยังไง
โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะ
คือผม
นั่นไง เขาตัดผมมาใหม่สวยป้า
ใช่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 
ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า พนักงานเสิร์ฟเนี่ยดูไม่สงสารนี่มันสุดยอดจริงๆ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกไว้ว่า เอ๊ะภาษาไทยนี่น่ารักสุดๆคาวาอีจังเลยนะ
ชอบผมยาวเหมือนแฟนเก่าตัวเองใช่ปะ
เต็งเต็งมโนไง ไม่ใช่ ผมยาวอะไรผมยาวมันจะไปสวยยังไงต้องผม
ความคิดเห็นต่อมาได้บอกเลยว่า ตื่นเลยทันทีเพราะเปปเปอร์มินต์โฆษณาไทยนี่มันตลกสุดยอดจริงๆ
ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิ เปิดฝาก่อนไหม ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิล เย็น ถึงใจ
ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกกันว่า โฆษณาที่ไทยนั้นมีทั้งแบบซึ้งๆ ซึ่งเป็นผลงานระดับตำนานอีกเยอะ แต่แบบตลกเรียกเสียงหัวเราะแบบนี้ก็มีด้วยสินะ แต่ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นนั้นคงต้องตัดให้สั้นลงเยอะเลย ไม่งั้นคงเอาออกอากาศไม่ได้ ความคิดเห็นคนญี่ปุ่นต่อมาได้บอกเลยว่า อ๋อ นั่นคือของที่ชอบได้เป็นของฝากจากประเทศไทยอยู่บ่อยๆ นั่นเอง ต้องยอมรับเลยแหละว่ายาดมของไทยนั้นกลายเป็นของฝากยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไปเป็นที่เรียบร้อย ความคิดเห็นคนนี้น่าจะไม่รู้จักยาดม เขาได้บอกไว้ว่า จากคนที่กำลังโกรธสุดๆ แล้วสูดดมทางจมูก จู่ๆก็กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยทันที นี่ใส่สารเสพติดอะไรหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาจากโฆษณากวางตุ้งของสสส.
ข้าวต้มร้อนๆค่ะ
ฉันไม่กินละ
คุณท่าน
ฉันอยากกินกวางตุ้งน้ำมันหอย
ผักกวางตุ้ง Bok choy
โฆษณาไทยนี่มันมีเอกลักษณ์สุดๆ มันโดดเด่นเกินไปแล้ว ขำจนตายเลย คนญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่า การที่สามารถทำงานอย่างซื่อสัตย์ขนาดนี้เพื่อเจ้านายมันช่างน่าประทับใจจริงๆ นี่คือแม่บ้านในหมู่แม่บ้านที่เปล่งประกายสุดๆ ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกเลยว่า คนไทยและประเทศไทยนี่ช่างเก่งในการทำโฆษณามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาได้บอกเลยว่า รู้สึกประทับใจอย่างแรกกับแม่บ้านที่ได้ทุ่มเทเพื่อเจ้าของบ้านขนาดนี้ ความคิดเห็นคนต่อมาจากโฆษณานี้
นี่ครับ
ขอดูใบอนุญาตหน่อย
นี่ฮะ
ข้างหลังขนอะไรมา
อ๋อก็ขนมา
เปิด มันทั้งนั้นเลย มาจากไหน
มาจากปากครับ
แล้วจะไปไหน
ไปพุง
เข้าไม่ได้อะ มันแผลบเลยอย่างนี้ต้องจับ
พี่จะบ้าเหรอ
ความคิดเห็นแรกที่บอกไปว่าที่ญี่ปุ่นน่ะก็อยากให้มีโฆษณาตลกๆแบบนี้บ้างจังนะ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไปว่าโฆษณาที่ไทยนั้นมันตลกดีและสื่อสารสิ่งที่ต้องการบอกได้อย่างชัดเจนดีนะก็ไม่ได้อยากจะเปรียบเทียบเท่าไหร่แต่โฆษณาที่ญี่ปุ่นหลายชิ้นก็เป็นปริศนาดูแล้วก็งงไม่รู้ว่าบริษัทพยายามขายสินค้าอะไร ความคิดเห็นต่อมาจากคลิปโฆษณา Snack Jack
สูดอากาศได้เต็มที่เลย หนีไป
ไม่ทัน เอาไงดี
ชาวญี่ปุ่นคนนี้ได้บอกเลยว่าโฆษณาไทยนี่มันสนุกจริงๆแล้วโฆษณาเก่าๆของไทยก็มีหลายชิ้นที่ประทับใจมากๆด้วยแหมน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้โฆษณาเก่าไทยนะเนี่ย
พี่จะเอาตัวทับระเบิดไว้เอง
เอาถ่านออก
กินขนมไปพร้อมกับพูดว่าก็ถอดถ่านออกมาได้ไหมล่ะความรู้สึกนี้มันรู้สึกว่าเป็นอัจฉริยะเหนือใคร แหมเรียกได้ว่าโฆษณาไทยนี้มันโดนเส้นคนญี่ปุ่นสุดๆหวังว่าคลิปนี้จะผ่อนคลายเบาสมองของเพื่อนๆไม่น้อยก็มากอยากให้ SPY ทำ episode ที่ 2 เกี่ยวกับ reaction ความคิดเห็นชาวญี่ปุ่นต่อโฆษณาไทยแบบนี้ต่อหรือเปล่า ก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด donate Super Thanks มาให้แอดตลอดและเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ